เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้อยู่กับ Monster Review นะครับผมเป็น monster ตัวใหม่นะครับ ซึ่งเพิ่งเข้ามาเนาะแล้วก็นะครับไม่ได้อยู่กับ ไอ ดี ของผมนะแต่ว่าเป็น ไอ ดี คุณอ้อนก็ยืมของคุณอ้อนมาเปิดเนี่ย <laughs> ไม่ใช่มาเปิดคุณอ้อนเปิดได้ก็เลยยืมมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมอยากได้ตัวหนึ่งนะแต่ว่า เดี๋ยวพอแต่ตัวใหม่เลยทุกคน เปิดมายังไม่ผ่านเลยนะเอ้ยยังไม่ได้ห้าดาวเลยนะ ไอ ดี ผมนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาอยู่กับนักมายากรหุ่นเชิดนะครับผมธาตุไฟนะครับ หรือว่านะเอาเวกแล้วชื่อว่าน้องซีม่านะครับ น้องซีม่านะฮะชื่อมันคุ้นๆไว้ทุกคนนะฮะชื่อเหมือนกับว่าแบบ คันตรงไหนทาตรงนั้นอะไรประมาณนี้เนาะตัวนี้เป็นสายโจมตีนะครับผมนะเลเวลสี่สิบนะครับ base เอช พี เก้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ Attack แปดร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับแล้วก็ Defense หกร้อยยี่สิบหก Speed หนึ่งร้อย นะครับผม โดย stat ก็นะสายโจมตี Attack เยอะนะครับ เอช พี ค่อนข้างน้อยเนาะเดี๋ยวผมพาไปดู skill แล้วกันนะครับว่าน้องเก่งไหมทำอะไรได้บ้างนะครับอ่ะนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับเป็นการโจมตีศัตรูนะครับจะเพิ่มเกจการโจมตีให้กับตน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกว่าตีแล้วก็เพิ่มเกจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่าอัพเต็มนะครับ damage เพิ่มขึ้นเนาะ skill ที่สองนะครับเป็นการติดตั้งระเบิดนะครับก็คือเมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ ระเบิดเนี่ยอยู่สอง turn นะใส่เป้าเดียวนะครับแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทำให้ ตัวที่เราวางปุ๊บเนี่ยจะติด stun เลยนะครับอัพเต็มนะ cooldown เหลือแค่สาม turn นะครับมีโอกาสแค่ห้าสิบนะไม่มีเพิ่มแล้วนะครับ แล้วก็ skill ultimate skill ที่สามนะครับผมเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเนาะเพื่อปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังออกนะครับแล้วก็บล็อก ไม่ให้พวกนะครับได้ บล็อกนะครับไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะสามารถปลดเอฟเฟกต์ลดพลังออกได้เป็นเวลาสอง turn นะครับก็เรียกว่าเป็น buff วงแหวนนะครับ buff วงแหวนสีแดงเนาะก็คือถ้าจะปลดเนี่ยก็คือต้องประมาณว่าล้างสองทีนะครับ totem EX สองทีอะไรประมาณนี้นะถึงจะล้างได้นะครับอัพ skill เต็มเนาะ cooldown เหลือแค่สี่ turn นะครับแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นเนาะมาดู skill ultimate กันบ้างเอ้ยมาดูขออภัยครับมาดู leader skill กันบ้างนะครับเพิ่ม เอช พี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ซีรีส์นี้นะไม่มีตัวไหนเป็น lead speed เลยนะครับผมการทำ rune นะก็สามารถเล่นได้นะครับ หลากหลายนะก็ เริ่มต้นผมขอนะครับเอาเป็น speed สูงมีแม่นแล้วกันนะเพราะว่าอยากรู้นะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราทำ speed ประมาณเนี้ยถ้าเกิดจะทำเป็นตัวลบ buff อะนะครับมันโอเคไหมนะลบ buff แล้วก็บล็อกฝั่งตรงข้ามนะครับ เออหรือถ้าเกิดใครอยากได้แรงก็อาจจะต้องเป็นสาย attack แต่ก็ค่อนข้างบางหน่อยเนาะหรืออาจจะทำเป็นแบบพวกตระกูลอารมณ์ก็ได้นะ อารมณ์ก็ประมาณประมาณนี้ถ้าเกิดเป็นอารมณ์เนาะอารมณ์ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าไม่ต้องทำ crit rate เนาะก็มี speed นะครับ อ่าอารมณ์ประมาณ อี เอ็กซ์ เนาะมี speed อาจจะเพิ่มเลือดสักสองหมื่นนะ attack พันหนึ่งนะครับแล้วก็ speed เนาะแม่นสักประมาณห้าสิบนะอ่ะ สำหรับน้องก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมขอลองนะขอลองเป็นตัวเปิดหน่อยเนาะเพราะว่าตำแหน่งอารมณ์มันมีแล้วไงนะครับ คือถ้าเกิดเป็น ไอ ดี ผมอะได้มาเนี่ยมันมีออมมืดมาจะเล่นง่ายกว่าเดิมนะครับ artifact นะครับ artifact ก็ใส่เป็นอ่า damage แรงจากระเบิดแล้วก็ skill สอง skill สามแม่นยำได้เลยนะครับผมประมาณนี้เนาะหรือว่าตีแรงนะครับ speed ก็ได้นะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูการใช้งานแล้วกันนะครับ ตอนนี้ใครที่เปิดได้ยังลง arena ไม่ได้นะครับเปิด arena เนาะ ก็ต้องมาลองเล่นในนี้ไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวทีมที่จะเล่นนะครับผมจะใช้เป็นทีมนี้เลยนะก็คือ เดี๋ยวก่อนนะผลลมออกเราไม่เอาละ <laughs> ผลลมออกนะเราจะใช้เป็นการระเบิดอย่างเดียวเลยทุกคนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจะเอาเป็น อ่าแป๊บหนึ่งนะ กันลมแล้วกันเนาะช่วยทำซีซีนะครับโอ้แม่นน้อยไปหน่อยไม่น่าติดนะพวกกันลมนะครับ พวกกันลมในนี้ก็จะไม่เหมือนข้างนอกเนาะอืมอันนี้ห้าสิบสองเหรอ พวกกันลมก็ได้ ได้เล่นได้รัวๆนะครับไปไปดูไปดูกันนะครับว่ามันแจ่มหรือเปล่านะว่าลบปั๊บดีไหมนะครับ อันเนี้ย skill เจ็ดสิบกว่าบวกแฟกเข้ามาอีกนะเดี๋ยวกด skill สามให้ดูนะครับ skill สามก็จะประมาณนี้ทุกคน ลบ buff นะครับแต่ว่าโอ้โหนี่ขนาดแม่นเยอะแล้วนะยังไม่ค่อยจะติดเลยทุกคน ผมวางไปก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหติดต้านมาเฮ้ยบ้านนี้เขาเล่นของจริงว่ะทุกคน ลูดไปก่อนนะครับ ลดเกรดลงไปแล้วก็แช่เนาะ อ่ะดูนะ skill สองนะครับถ้าเกิดวางแล้วมีโอกาสห้าสิบที่จะระเบิดไอ้ที่จะ stun เลยเห็นไหมอันนี้คือข้อดีของน้องนะก็คือวางแล้ว stun พอเกิดมาพอลุกขึ้นมาอีกโทนนึงโทนเลยเหรอ ลุกขึ้นมาอีกทีก็โดนระเบิดแล้วนะอืมก็ค่อนข้างแจ่มนะครับ skill สองนะผมอยากได้มากชอบมากนะครับ นี่เล่น ซี ซี ทุกคนเล่น ซี ซี ก็ประมาณนี้ดูเกรดนะเกรดขึ้นไหม เกรดขึ้นนะครับแล้วก็วางวางโทเทมไปเอาให้ตายนะครับจุดเลย จุดไปเลยนะครับโอ้ยังไม่ตายเลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย ผมอยากได้มังกรน้ำเหมือนกันนะผมมาเล่นไอดีคุณอ้อนแล้วก็แบบพี่มังกรน้ำก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นกับทีม ซี ซี ค่อนข้างแจ่มนะครับหลายคนบอกพี่หัวน้ำไม่ดีเหรอหัวน้ำก็เล่นได้นะแต่ว่านะครับ อันนี้วางระเบิดดีกว่า stun นะครับ นี่ไง คือแจ่มทุกคนแจ่มดี ดีอยู่นะเนี่ยนะอืม โอ้โหนี่ไงระเบิดเรากลายไปหลาย turn เลยครับ เนื่องจากว่าโดนน้องเงือกนะครับน้องเงือกแก้ไม่เป็นไรนะเรายังมี skill นี้อยู่ บล็อกเข้าไปครับผมนี่จะเป็น buff วงแหวนแบบนี้นะครับก็คือต้องล้างสอง turn อะ ล้างสองทีนะครับผม buff นี้ถึงจะหลุดถึงจะสามารถล้างระเบิดล้างอะไรได้นะ แต่ว่า เออ skill ของน้องเงือกลบออกนะเมื่อกี้เห็นไหมฮะ มันสอง turn มาดีปะ ถ้าเล่นจริงๆอ่ะเอออาจจะต้องเป็นแบบนี้นะถ้าเกิดว่าใครที่จะทำ น้องไว้เล่นสายระเบิดนะครับ ไอ้น้องที่แบบว่าเอาไว้ลบ buff นะแต่สายระเบิดผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะถ้าเกิดคุณจะทำแบบวางระเบิดแรงๆอะไรแบบนี้นะครับ ทำเป็นสาย speed ค่อนข้างคุ้มเหมือนกันนะ แต่ speed ต้นได้มาหนึ่งร้อยก็ถือว่าไม่แย่นะครับ บ้านนี้ไม่เอาแล้วกันเนาะบ้านนี้ก็ปล่อยบ้านนะ เราจะหาแบบใกล้เคียงกับแบบว่าใน อาร์ ที เอ บ้านนี้น่าจะไม่ไหวหรือเปล่าเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีออไฟนะครับเดี๋ยวลองดูก่อน ออไฟเออได้ลองดีก็ดีเหมือนกันนะจะได้รู้ว่านะครับออไฟมันลบได้หรือเปล่าเนาะกดไปเลยแล้วกันนะครับ ของไฟไม่ติดทุกคน แย่แล้วนะฮะ พวกกันลงผมน่าจะเข้าก่อนเนาะ รูดไปก่อนนะฮะ นี่แล้วก็วางไปเห็นไหมวางปุ๊บมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สตันนะครับถ้าไม่สตันก็วางอีกลูกนึงแล้วก็จุดนะครับ เล่นกับอารมณ์ดีเหมือนกันนะเนี่ยเออถือว่าใช้ได้ทุกคน โอ้โหแล้วลุกขึ้นมาสตัน สตันพวกอะไรขนาดนี้เพื่อน ออไฟไม่น่าเล็กเยอะนะ แต่ทำไมเราวางไม่ติดก็ไม่รู้นะก็ต้องทำแม่นลอยก็ไม่ไหวนะทุกคนเนาะ นี่แม่งก็ทะลุแปดสิบไปแล้วนะโรมันติแฟกนะครับ แต่ผมชอบจริงนะมีมังกรน้ำเนี่ยเล่นสนุกดีนะครับ เดี๋ยวดูดิเพื่อนดูดิเฮ้ย เฮ้ย ไม่นะเพื่อน จะบอกนะว่าถึงตายเนี่ย โอ้ไม่นะฮิวเลือดเต็มเลย <laughs> ฮิวเลือดเกือบเต็มเลยนะครับ อ่ะเอาใหม่บ๊อบบัฟใหม่นะดูจะอยากรู้แล้วกันน้ำลบออกหรือเปล่าไม่ใช่บ๊อบบัฟที่เขาเรียกอะไรนะ อ่าบัฟวงแหวนเนาะเออบัฟไม่ให้ให้ล้างนะครับใส่ไปอีกลูกนึง มองน่าจะตายแล้วนะ ยังไงก็ไม่น่ารอดนะ มันหลุดแล้วมันล้างได้เลยทุกคน เห็นไหมแล้วก็ตายไปด้วย ระเบิดนะครับ เสียดายเสียดายยังลองใน อาร์ ที เอ ไม่ได้นะแต่ อาร์ ที เอ ช่วงนี้ใกล้ตัดแต้มก็ไม่มีใครน่าลองนะคิดว่านะครับ ไม่ค่อยน่าลองเท่าไหร่ ลองเข้าไปแบบนี้ดูบ้างนะครับผม เขาไม่มีบัฟนะมีแค่เกราะนะครับอันนี้ผมก็กันไว้เผื่อเขาจะล้างนะครับผม อันนี้เราก็เรื่อยๆชิวๆไปก่อนนะแล้วก็ลดเกรดนะครับเดี๋ยว แช่เข้าไปนะครับ นี่ ลดเกรดเข้าไปอีกใครมีมังกรน้ำก็ลองเล่นทีแบบนี้ดูก็ได้นะครับนี่วางเข้าไปลูกนึงนะครับ ไม่ได้เกรดขึ้นมาเลยนะ โอ้ทีม combo ดีนะทุกคนนะเนี่ยเล่น combo แบบนี้ได้เลยนะถ้าใครมีนะใครมีครบนะครับ แต่ก็เวลาลง อาร์ ที เอ จริงมันก็จะเจอตัวแก้ค่อนข้างเยอะนะอย่างเช่น อี ฟิต มืดนะครับ อ๋อไฟเงือกน้ำอะไรประมาณนี้นะเป็นตัวพวก แก้ทีมแก้ทางพวกนี้นะครับ บ้านนี้ล่ะไหวไหมไปลองดูกันนะครับ ใส่วิวไหมใส่วิวมาด้วยนะผมลอง skill ให้ดูนะครับ นี่อ่ะอยากรู้ไหมว่าอแสงมันลบได้หรือเปล่านะรอบนี้เราจะไม่ตีอแสงนะทุกคนนะ จะวางแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆนะผมอยากรู้อแสงมันลบได้ไหม ผมลดเกรดเลยไหมลดเกรดไปก่อนแล้วกันนะ อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ตัวนี้ stun ไปก่อนเนาะ นะครับเดี๋ยวมันทำร้ายเราไม่ใช่อะไรหรอก เอาไปลูกหนึ่งเพื่อนโอ้โหไม่ติดนะครับ ล้างไหมเพื่อนกด skill สามได้ไหมโอ้ ไม่นะไม่กดอ่ะมันกดไม่ได้หรือไม่กดเมื่อกี้ มันเป็น เอ ไอ เลยเนาะเราจะมาคาดหวังอะไรกับมันมากก็ไม่ได้นะมันไม่เหมือนการ test ใน อาร์ ที เอ นะครับ ผมว่าเลสร้อยแน่เลยพอไอโอดินมืดโอดินแสงตัวนี้นะ อันนี้ buff หมดดูดูนะ ผมใส่อีกรอบหนึ่งผมอยากรู้มันล้างได้หรือเปล่านะครับ โอ้โหปั่นผิดตัวได้ นี่ไงทุกคนเรียบร้อยนะครับ อาจจะเป็นที่เข้าใจพร้อมๆกันแล้วนะว่า skill มันก็ไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นนะไอตัวธาตุไฟนะครับอืม ก็ใครที่แบบว่าเปิดได้นะฮะก็อาจจะลองดูรีวิวก่อนนะว่าพี่ผมปั้นมาเล่นดีไหมเนี่ยลองดูลองดูนะฮะ แล้วก็ไม่ติดด้วยนะเมื่อกี้กด skill สามไปเนี่ยนี่แม่นก็เยอะนะ แต่ตัวนี้ไม่เป็นไรตัวนี้แม่นมันน้อยอยู่แล้วนะ ผู้กันนะครับแต่ไอ้ธาตุไฟอะแม่นเยอะ แต่ลบไม่ออกนี่ดิมันแปลกๆเนาะ เนี่ยนะครับวางไม่ติดด้วยนะนี่ขนาดแม่นเยอะขนาดนี้วางไม่ติดอีกเหรอ นี่ครับเพิ่มเกจโจมตีไปก่อนแล้วก็วางดักนะครับเผื่อว่าเดี๋ยวมันจะลุกมานะ เพิ่มเกจขึ้นไปก่อนนะครับ ปั่นเข้าไปนะ อีกสักทีฮะ ลดเกจเนี่ยลดเกจข้ามท่าด้วยเป็นไงล่ะ วางระเบิดก่อนนะครับ นี่โอ้โหไม่ตันนะทุกคนนะเนี่ยมันมีโอกาสนะครับแต่ว่ามันไม่ตันนะแล้วก็พอระเบิดแล้วมันก็ไม่ตันด้วยเออขอบคุณเกมมากนะเกมดีจริงๆนะ นี่ขนาด arena นะเพื่อนๆเรายังเซ็งกันได้ขนาดนี้เลยถ้าเกิดเป็น อาร์ ที เอ จะขนาดไหนครับเนี่ย โอ้ skill นะครับติดค่อนข้างยากเหมือนกันไม่รู้ฝั่งตรงข้ามเดดมันเยอะหรือเปล่านะฮะ แต่มันก็ไม่น่าเยอะขนาดนั้นมั้ง ประมาณนี้เนาะธาตุไฟนะครับ เพื่อนๆเป็นไงบ้างหลังจากการเล่นนะครับอ่ะให้ดู rune ให้ดู rune ให้ดูค่า stat อีกทีนึงนะครับอ่านี่คือเราเอาไปเล่นนะจริงๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน่ะไปเจอทีมรับใน อาร์ ที เอ นะมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับอืมแล้วแม่นผมเท่าไหร่แม่นเจ็ดสิบสามนะครับบวกกาแฟเข้าไปอีกเจ็ด เจ็ดสิบสามบวกเจ็ด แปดสิบพอดีนะอืมต้องร้อยเลยเหรอหรือเปล่าอืมถ้าต้องทำแม่นร้อยนี่ก็เล่นยากเหมือนกันนะเนื่องจากตัวค่อนข้างบางนะครับแต่ว่า attack เยอะหรืออาจจะต้องอาจจะต้องทำเป็น อี เอ็กซ์ View นะครับอืมเอามาเล่นเนาะแบบว่าไม่หวัง skill ไม่ได้หวัง skill ลบ buff แบบเปิดเหมือนพวก Oracle มืดอะไรพวกนี้นะครับเป็นแบบว่าจังหวะสองก็คือฝั่งตรงข้ามกลางแล้วค่อยลบแล้วค่อยมอบ buff นะครับเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับน้องนะครับนักมายากรหุ่นเชิดไฟหรือว่าน้องซีม่านะครับก็ถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ